ดีไป Burn baby burn อุ้ยเหี้ยไอ้ หนาว ขี้เกียจ สวัสดีครับทุกคนมอส Monomoth นะครับทุกคนคลิปนี้มอสจะมาทำคลิป Vlog กันให้ดูนะครับเดี๋ยวมอสจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า Vlog ใน 1 วันที่มอสมาใช้ชีวิต Work and Travel เป็นเด็ก Work ที่เดนาลีอลาสก้ามันจะเป็นยังไงชีวิตการทำงานชีวิตการกินชีวิตรอบข้างใน 1 วันมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ทุกคนสิ่งแรกที่มอสตื่นเช้ามาแล้วก็ทำนะครับนั่นคือการดื่มน้ำเปล่าแต่ว่าไม่ธรรมดาหมอกินกับไฟเบอร์ด้วยต้องกินทุกวันเพราะว่าอาหารที่นี่มอสบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นมื้อเที่ยงมื้อเช้ามื้อเย็นส่วนใหญ่ที่กินแทบไม่มีไฟเบอร์เลยมอสบอกเลยว่านิยามของการมาที่นี่นะครับคืออะไรที่มันถูกหากินง่ายไม่มีประโยชน์เลยแต่อะไรที่เป็นผักผลไม้แพงหายากอย่างทุกวันนี้ที่มอสกินข้าวที่แบบว่าของที่เขาเตรียมให้หรือเราไปซื้อกันเองอ่ะมันก็จะมีแค่ข้าวแล้วก็เนื้อข้าวแล้วก็เนื้อออกแนวอาหารอเมริกันอ่ะ get ปะมันก็เลยแบบทำให้การขับถ่ายแบบมีปัญหาหนักมากก็เลยต้องกินไฟเบอร์กินไฟเบอร์กันไฟเบอร์อันนี้นะครับมอสก็ซื้อจากที่นี่นะครับผมแต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครมีปัญหาก็ให้เตรียมมาจากไทยราคาก็จะถูกกว่านะครับผมแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็คนมอสอะมาอยู่บนเขาเว้ยถ้าเกิดใครที่แบบว่ามา work and travel แล้วอยู่ในเมืองทำกินเองหาซื้อผักหาซื้ออะไรได้ง่ายก็อาจจะไม่มีปัญหาแต่ของมอสอะคือแบบช่วงที่มามันมีทั้งความเครียดในการทำงานเยอะสุขภาพมันค่อนข้างไม่โอเคมอสเลยรู้สึกว่าการที่แบบกินไฟเบอร์หรือกินลูกพรุนตอนเช้ามันก็มีประโยชน์มากๆก็อยากจะให้รู้ไว้ว่าเอ้ยเราก็ใช้ชีวิตอย่างนี้จริงๆนะครับผมกับการกินอีไฟเบอร์แล้วก็ลูกพรุนเพื่อทำให้ขี้คล่องนะครับผมอาจารย์ ลูกพรุน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าห้องน้ำที่บนเขาอลาสก้าจะสภาพเป็นยังไงยังไงก็เดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันกันเถอะไปโอ้ทุกคนเรากำลังจะถึงห้องน้ำกันแล้วนี่ห้องน้ำเข้าห้องน้ำกันเถอะ มีใครอยู่ไหมนี่ห้องน้ำบนเขาอลาสก้าเราจะไม่อาบน้ำตอนเช้าเพราะว่ามันหนาวเกินไปนะครับทุกคนเราก็จะแค่ล้างหน้ามีน้ำอุ่นเพราะถ้าไม่มีน้ำอุ่นพูดเลยว่าตายตายแน่นอนยังไงก็เดี๋ยวล้างหน้าแปรงฟันกันก่อนนะครับ หลังจากล้างหน้าแปรงฟันเสร็จนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือการไปปลุกเพื่อนนั่นเองเพราะว่าจะมีเพื่อนที่แบบว่าเข้ากะงานเดียวกับเราทำตอนเช้าหรือว่าเพื่อนที่วันนี้หยุดนะครับก็จะไปหาว่าแบบเฮ้ยมึงตื่นแบบว่ากินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กินข้าวเสร็จก็จะจัดการตึ๊ดๆๆแล้วก็เตรียมชุดเปลี่ยนไปทำงานนั่นเองยังไงก็เดี๋ยวไปปลุกเพื่อนกันดีกว่า สาวยาคูมาส่งค่ะ ชิ้นส่วนมนุษย์ ตื่นเร็วเพื่อน7 โมงแล้วทุ่มหนึ่งแล้วเที่ยงคืนแล้วไม่ตื่นใช่ไหมได้แบบหนึ่ง เสร็จแล้ว หลังจากปลุกเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมกินข้าวแต่ก่อนเตรียมกินข้าวเราจะต้องทากันแดดก่อนทากันแดดที่นี่สำคัญมาก คือแบบอลาสก้ามันเย็นก็จริงไม่ค่อยมีแดดก็จริง แต่ว่าแสง UV แรงมากแล้วเรามาอยู่บนเขาคือมันอยู่สูงเว้ย แสงเนี่ยพาส มันแรงมากถ้าไม่ทากันแดดบอกเลยว่าหนังหน้าพังแบบว่าอัปรีแน่นอนก็ต้องแบบทากันแดดไว้นะครับผมทากันแดดเสร็จนะครับที่นี่ฝุ่นเยอะ <laughs> ก็ต้องทาแป้งโปร่งให้แบบว่าหน้ามันแห้งๆด้วยเพราะถ้าเกิดเราทากันแดดแล้วหน้ามันไปอย่างเงี้ยแล้วพอออกไปข้างนอกฝุ่นแบบอะไรมันเยอะก็มีโอกาสที่จะทำให้สิวขึ้นซึ่งสิวขึ้นหน้าผากไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรมีสิวขึ้นนิดหน่อยปะปายอันนี้ก็คงเป็นแบบจุดสกปรกที่เราล้างไม่ทั่วถึงนั่นเอง โอเค ไปอุ่นข้าวกัน และนี่ก็คือโรงครัวน้อยๆของที่นี่นะครับผมเปิดมาแล้วเราก็จะเจอกับไมโครเวฟ ตู้เย็นข้าวที่มอสจะกินวันนี้นะครับผมคือข้าวที่ manager ให้มาเมื่อวานนะครับเขาซื้อให้นะครับซึ่งตั้งแต่มอสมาอยู่ที่นี่เนี่ยเรื่องข้าวเรื่องอะไรก็จะเป็นแบบว่าแชร์กินกันกับเพื่อน หรือว่าถ้าวันไหนเพื่อนได้ข้าวฟรีมาอะไรพวกนี้ก็จะมาแบ่งกันกินประมาณนั้นนะครับแต่อย่างวันนี้เนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นของฟรีประหยัดเงิน ตัส นี่ เป็นมันกับอะไรไม่รู้ทอดๆนะครับผมแต่แค่นี้ก็อิ่มแล้วเดี๋ยวกินนี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเปลี่ยนชุดไปทำงานกันนั่นเอง นี่ข้าวทุกคนเย่ข้าวฟรีคือมอสชอบมากอย่างที่นี่เป็นปีแรกที่มอสมา แต่ว่ามันแบบได้ข้าวฟรีมันได้แบบอะไรพวกนี้ที่แบบว่าเขาก็ให้มาอย่างนี้ก็ฟรีบางมื้อที่ทำกับเพื่อนก็ไม่กี่ดอลหารกันน่ะก็คือ save เงินได้เยอะมาก แล้วพอกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนชุดไปทำงานแล้วเพราะตอนนี้ก็ประมาณ2 โมงแล้วมั้ง <laughs> เข้างาน4 โมงวันนี้ก็กินข้าวกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วก็ไปทำงานกัน หลังจากตอนนี้3 โมงครึ่งเราเพิ่งกินข้าวเสร็จมาครึ่งชั่วโมงเราจะต้องไปทำงานส่วนนี้
ใช่แล้ว
day off ไปเตรียมชุดไปทำงานเดี๋ยวเปลี่ยนชุดทำงานกันก่อนนะครับ วันนี้อากาศดีเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาในลุค outfit ที่ยั่วตัสตัสตัสรอดู เปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
นี่คือชุดทำงานของเรานั่นเองนะฮะ ชุดที่เราสามารถ
ปาดไปอีกต้อง
บอกเลยว่าตัส <laughs> ก็คือตอนแรกเราก็ใส่ขายาวทำงานใช่ป่ะแล้วก็เบื่อเราก็ถามเขาว่าใส่ขาสั้นได้ไหมเขาก็บอกว่าได้สามารถใส่ขาสั้นสีดำได้ซึ่งคนอื่นเขาใส่กันเท่านี้ <laughs> เท่านี้
อืม แล้วเราใส่ขนาดไหนฮะ
<laughs> ถ้าเกิดใส่ชุดทำงานอย่างเงี้ยมันจะมีความมั่นใจในการทำงานแล้วทำงานก็จะไม่น่าเบื่อ
<laughs> Yeah, boy.
และสิ่งที่ไม่น่าเบื่อกว่าเดิมก็คือการขึ้นไปทำงานนะฮะเราก็จะพาไปเดินไปดูกันว่า ตอนที่เราจะเดินขึ้นไปทำงานเนี่ยมันหฤหันแค่ไหนแค่ทางเดินขึ้นไปก็หฤหันแล้ว เราจะได้ใช้ชีวิตการเดินขึ้นไปทำงานในบรรยากาศอย่างนี้ได้ยังไงดูทางขึ้น ถามว่าเคยลื่นไหมเคย ทุกคนเคยลื่นไหมทุกคนเคยลื่น
เล่นโชว์ตรงนี้ทั้งแมทได้เปล่า
อย่าเลยเดี๋ยวทำงานไม่ไหว แค่การทำงานมันก็สนุกแล้วไม่ทำงานน่าเบื่อแต่ว่าก่อนไปทำงานมันก็สนุกดี <laughs> วันนี้แดดออกไม่หนาวด้วย ตอนนี้อีก 10 นาทีก็จะต้องทำงานแล้วทุกคน วิดีโอทำงานมันถ่ายไม่ได้นะเพราะว่าเราทำงานอยู่เดี๋ยวโดน manager กระชากหัวกระชากไส้ออกนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะมี footage ที่ให้เพื่อนไปช่วยๆกันถ่ายมาตอนทำงานนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาทำงานปกติเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นอะไรประมาณยังไงก็ไปดูกัน Vlog ทำงานของน้องมอส
Hey, show up, Mono.
ทำงานกัน คอก อิน โอเค ไปทำงานกัน ไปดู footage กัน บอกลูกบอกหลานว่า อย่ามาหนีไป น้องๆหนีไป
หนีไป บาย
กระดาษหน้าที่ของ busser อีกหน้าที่หนึ่ง Burn baby burn ภารกิจสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะฮะนั่นคือการทิ้งขยะ
เย้
โอเค อันนี้เป็น footage ลับเพราะว่าตอนทำงานมันถ่ายวิดีโอไม่ได้ ตอนนี้ก็ใกล้เลิกงานแล้วบรรยากาศร้านตอนใกล้เลิก
สวัสดีค่ะ
หน้าที่เราก็เก็บเก็บจนเนี่ยพอใกล้เลิกร้านก็โล่ง พอเริ่มโล่งก็ เสร็จวันนี้ประมาณนี้กลับไปดูที่ห้องกัน สภาพเพิ่งเลิกงาน
เลิกงานแล้วนะคะ ก็
สดมากสภาพเพิ่งเลิกงานคือแบบเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วว่าแล้วคืออันเนี้ยอยู่ในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของการทำงานแล้ว ของเอาของเอา ของเอา <gasps> แล้วเราก็เดินกลับ ตอนนี้มืดแล้ว5 ทุ่มบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเลิกงานเนี่ยคือการกลับไปเจอเพื่อน
ใช่แบบกลับไปเจอแล้วแบบ
มันจะแบบ
นั่งรอกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นการชาร์จพลังงานเนาะกับมึงเพื่อน
พ่อแม่กลับมาเจอลูกที่บ้านเข้าใจเลย
จริงๆจริงๆคือแบบคือแม่ง
เหมือนเลยเว้ย นี่ไม่มีใครเลยเว้ย
คือเราอยู่นี่เราไม่มีใครเรามีกันเองอะแล้วแบบพอเราทำงานเหนื่อยๆใช่ป่ะแล้วพอเรากลับไปเพื่อนที่อาจจะวันนี้ไม่ได้ทำงานเพื่อนที่เลิกก่อนอะกลับไปเจอแล้วเขาอาจจะเตรียมนู่นเตรียมนี่ไว้ให้เราหรือว่าแบบกลับไปเจอหน้าว่าแบบเฮ้ย
ก็พอใจแล้ว
โอ้มันก็คือการชาร์จพลัง
จริงนะเว้ย
จริงๆจริงๆคือมันเจอเพื่อนแล้วก็แบบ เพื่อน <laughs> ก็เดี๋ยวเดินกลับที่ห้องเพื่อนแล้วก็นั่งกินข้าวจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บกลับห้องกันตอนนี้ไม่ไหวแล้ว5 ทุ่มต้องไปอาบน้ำไปเจอกัน อุ้ยเหี้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อีกแล้วลื่นอีกแล้ว ทุกคนเคยลื่นไหมทุกคนเคยลื่นทุกคนเคยลื่น
ทุกคนเคยลืม
ไอ้เหี้ยเอ๋ยลื่น ไม่ได้การแสดงมันขึ้นของจริง แม่งเอ้ยประสบการณ์เฉียดตายแล้วคือแบบตันถ่ายติด อะไรวะ อะไรถ่ายติดซีนอะไรแต่ละซีน นี่อันนี้เสบียงอาหารของเรา โจ๊ก ไปอุ่นโจ๊กกันไปที่ห้องครัวกันเห็นว่าเพื่อนอยู่ที่ห้องครัวไปหาเพื่อนกัน Hey girl นี่บอกแล้วเลิกงานมาเจอเพื่อนทำข้าวแล้วทำอะไรให้ก็จะแบบฟื้นพลังงาน Thank you ทำโจ๊กให้หน่อย <laughs> เล่นทำเองช่วยกันทำช่วยกันทำทำโจ๊กทำโจ๊กทำโจ๊ก โจ๊ก โจ๊กกับปลาปลาก็เอามาจากที่แบบว่าเพื่อนซื้อมาก็จุบๆกันมานี่คือประโยชน์ของการที่เรามีเพื่อนก็จะจุบได้อันนี้ด้วยสาหร่ายขอได้ไหมครับ
เอาเลยค่ะ
อร่อยเราก็จะมีโจ๊กมีปลาแล้วก็มีสาหร่ายคุณประโยชน์เต็ม10เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปอาบน้ำกัน ฝนตก พอที่นี่ฝนตกแล้วมันหนาวมากมือชาหมดแล้วเมื่อกี้คือไปล้างหน้ามาแล้วแบบมือชามากทุกคน ทุกคนก็ vlog สำหรับ 1 วันในการทำงานของมอสนะครับก็คงจะประมาณนี้แหละที่เหลือมอสก็จะเล่นเกมก่อนนอนหลังจากกินข้าวล้างหน้าอะไรพวกนี้เสร็จมอสก็จะเข้าสู่โหมด private ของมอสนี่ก็คือโหมดเล่นเกมโหมดดูมวยปล้ำโหมดอะไรของมอสแล้วก็ดูประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วก็นอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตื่นมาประมาณ 10 โมง 11 โมงวนลูปนะครับแล้วก็เตรียมเข้างาน 4 โมงซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมอสทำงาน2เนี่ยมอสต้องตื่น 8 โมงก็จะไม่ได้เล่นเกมอะไรเยอะมากแต่ช่วงนี้มีเวลาเล่นเกมแล้วเพราะว่ามอสไม่ได้ทำงาน 2 แล้วสงสัยแล้วดิว่าทำงาน 2 อะไรเลยแบบเรื่องงานที่มอสทำงานแรกงานหลักเนี่ยมันอะไรยังไงติดตามได้คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปเนี่ยมอสจะพูดถึงเรื่องของการรีวิวงานที่มอสมาทำเลยทั้งงานหลักที่มอสทำเป็น busser อยู่ที่ 49 State แล้วก็ทำแม่บ้าน housekeeping ด้วยนะครับเป็นงาน2เดี๋ยวจะมาพูดรีวิวงานให้ฟังเลยนะครับว่ามันเจออะไรมัน rate งานยังไงเงินอะไรยังไงก็เดี๋ยวติดตามด้วยนะครับทุกคนครับก็หวังว่าคลิป Vlog ในวันนี้นะครับทุกคนดูแล้วทุกคนจะ get นะครับว่าเฮ้ยใน1วันที่มอสมา work and travel ที่นี่เนี่ยเจออะไรบ้างมอสพยายามถ่ายทอดออกมาให้มัน real มากที่สุดมอสไม่ได้พยายามจะ make อะไรให้มันแบบฟุ้งๆให้มันแบบดูเวอร์ๆไม่นะครับทุกอย่างที่มอสถ่ายทอดออกมานะครับมอสพยายามให้มัน real ที่สุดว่านี่คือชีวิตของฉันจริงๆใน1วันนะครับทุกคน ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะมา work and travel นะครับ ดูบรรยากาศเนาะหรือว่าคนที่แบบอยากรู้ว่ามอสมาทำงานบนดอยที่อลาสก้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดสนุกหรือว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มอสด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ของมอสด้วยให้มันเติบโตไปด้วยกันยังไงก็คืนนี้เนาะเดี๋ยวดูไม่ปั้มแล้วก็รีบๆนอนแล้วนะครับ วันนี้น่าจะคุมโปงหลายชั้นมากเพราะหนาว ขอบคุณทุกคนที่ยังดูถึงตอนนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ